สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับกล่องสุ่ม Camping จากร้าน D.I.Y นะครับ อี พี สุดท้ายแล้วตัวเนี้ย และเป็นรูปแบบกล่องแบบใหม่ด้วยนะ มีแบบเดียว มาเรามาแกะกันดู ตัวนี้จะเป็นกล่องพิเศษนะครับ มันจะเป็นลักษณะยาวๆแบบนี้เลย นี่ ออกมาก็จะเจอนะ ตัวผ้าใบเลยนะครับ ของค่อนข้างเยอะ มีคู่มือให้เหมือนกันเลย เหมือนกับกล่องเล็กเลย แต่กล่องนี้ราคาจะแพงกว่านะครับ อันนี้จะเป็นผ้าใบนะครับ เป็น เป็นเหมือนเต็นท์ครับ ผ้าใบกางเต็นท์ นี่ประกอบ ต้องให้มันเป็นมุมแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะหน้าจั่วหลังคา มันจะมีขาตั้งนะครับ ขาตั้งเต็นท์ก็จะเป็นรูเสียบเหมือนกับไอตัวสามขานะครับ ค่อยๆกด ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวขามันหักมันไม่มีตัวสแปร์ด้วย หักขึ้นมานี่ ซื้อใหม่ไม่ไม่ไหวนะครับ กล่องนี้แพง เรียบร้อยครับ ก็จะได้แบบนี้เลย เป็นเต็นท์ใหญ่ๆเลยครับ มีสัญลักษณ์คำว่า Camping ตัวนี้จะเป็นโต๊ะ เหมือนกับกล่องทั่วๆไปนะครับ วิธีประกอบเหมือนกันเลย จะมีขาเล็กขาใหญ่ต้องดูดีๆนะครับ โต๊ะแบบนี้เยอะมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นเก้าอี้แคมปิ้ง เก้าอี้พับแบบพกพาได้ ประกอบมาหลายกล่องแล้วก็ง่ายเลยไม่ยากเลย อันนี้คืออะไรช่วยบอกผมที ดูเหมือนเป็นเหมือนไดร์เป่าผมเลย หรือว่าเป็นตัวจุดไฟ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะเกียง มีไฟด้วยนะครับ ใส่ถ่านข้างล่าง นี่ เขาใส่ถ่านมาให้แล้วนะครับ แค่เอาตัวกั้นถ่านออก ไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ น่าจะไม่มีสวิตช์เปิดปิด ต้อง ต้องใช้ตัวที่กั้นถ่าน เสียบเข้าไป หรือว่ามันมีก็ไม่รู้ อันนี้เป็นกองไฟนะครับ มีถ่านมีไฟเหมือนกัน นี่ ก็ต้องดึงไอตัวกั้นเหมือนกัน แต่กำลังงงกำลังข้องใจอยู่ว่ามันมีสวิตช์เปิดปิดหรือเปล่า น่าจะไม่มี ก็หมดแล้วนะครับกับชุด Camping ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ